ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูอาจล้มดีลเอ็มเบโมเซอร์จิมเดือดเบรนท์ฟอร์ดโกงค่าตัวเกิน 70 ล้านเดอะการ์เดียนระบุแมนยูอาจล้มแผนคว้าไบรอันเอ็มเบโมมาเสริมทัพหลังเซอร์จิมแรดคลิฟไม่พอใจที่เบรนท์ฟอร์ดพยายามโกงค่าตัวนักเตะจนทำให้ดีลอาจล่มแมนยูไนเต็ดเดินหน้าติดต่อขอซื้อเอ็มเบโมนับตั้งแต่พวกเขาประสบความสำเร็จคว้ามาจุดคุนย่ามาจากทีมวูฟโดยจ่ายค่าฉีกสัญญา 62.5 ล้านปอนด์ดึงสตาร์ทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมหลังยื่นข้อเสนอให้เดอะบีพิจารณาไปแล้ว2รอบผีแดงยังหวังคว้าหัวหอกทีมชาติแคเมรูนมาเสริมทัพไม่ได้กระทั่งล่าสุดเดอะการ์เดียนรายงานเมื่อ 16 กรกฎาคมว่าทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดอาจยุติการทาบคว้ากองหน้าแอฟริกันซึ่งตกเป็นเป้าหมายของสเปอร์เช่นกันหลังจากแฟรงค์โทมัสอำลาเบรนท์ฟอร์ดไปรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของไก่เดือยทอง สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าเซอร์แรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนเต็ดแสดงความไม่พอใจที่เบรนท์ฟอร์ดเตะถ่วงไม่ขายเอ็มเบโมหลังจากเขาเสนอจ่ายสูงถึง 65 ล้านปอนด์แต่ทีมลูกหนังร่วมพรีเมียร์ลีกต้องการรับทรัพย์มากกว่านั้นในระดับเฉียด 70 ล้านปอนด์ซึ่งบิ๊กบอสผีแดงมองว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงเกินไปจนเหมือนพวกเขากำลังโดนโกงค่าตัวนักเตะและไม่คิดทนให้ถูกรีดไถอีกต่อไป ด้านเบรนท์ฟอร์ดแสดงท่าทีว่าพร้อมปล่อยเอ็มเบโมทันทีหากแมนเต็ดยินดีควักจ่ายอย่างที่พวกเขาต้องการจึงส่งผลให้การเจรจาส่อแววสะดุดโดยปัจจุบันสตาร์คนสำคัญของทีม G-Tech Community Stadium กลับมารายงานตัวซ้อมกับต้นสกัดแล้วโดยไม่ได้ยื่นเรื่องขอย้ายทีมแม้จะถูกสื่ออ้างว่ากระหายเซ็นสัญญากับเรดเดวิล สกายคาดผียื่นซื้อเอ็มเบโมอาจรอบสุดท้ายสกายสปอร์ตคาดการว่าแมนยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวไบรอันเอ็มเบโมจากเบรนท์ฟอร์ดครั้งที่ 3 และอาจเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้มาร์คแม็กอดัมจากสกายสปอร์ตนิวส์ให้สัมภาษณ์ในรายการเดอะทรานเฟอร์โชว์มันเริ่มกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วแต่แมนยูไนเต็ดยังคงมั่นใจว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในที่สุด เราคาดว่าจะได้เห็นข้อเสนอซื้อตัวครั้งที่ 3 ซึ่งน่าจะเป็นข้อเสนอซื้อตัวครั้งสุดท้ายแมนยูไนเต็ดอยากให้เรื่องนี้จบลงก่อนที่จะไปทัวร์ปรีซีซั่นสิ่งสำคัญคือค่าตัวและโครงสร้างการจ่ายเงินเบรนท์ฟอร์ดยึดมั่นเสมอมาโดยต้องการเงิน 65 ล้านปอนด์และการชำระล่วงหน้าก้อนใหญ่ ทั้งนี้ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอซื้อเอ็มเบโมมาแล้ว 2 ครั้งด้วยตัวเลขอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์กับ 62.5 ล้านปอนด์แต่ถูกปฏิเสธทั้งหมดขณะที่เดอะการ์เดียนเผยว่าเบรนท์ฟอร์ดเตรียมเพิ่มค่าตัวเอ็มเบโมเป็น 70 ล้านปอนด์ แมนยูใส่ชุดเยือนใหม่ลายเกล็ดหิมะดวลลีด 19 กรกฎาคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมใช้ชุดเยือนใหม่สำหรับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นพบลีดยูไนเต็ดที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ ทัพเรดเดวิลมีการเปิดตัวชุดเยือนใหม่อย่างเป็นทางการไปแล้ว โดยเสื้อมีพื้นสีขาวพร้อมลายเกล็ดหิมะโดยเสื้อมีพื้นสีขาวพร้อมลายเกล็ดหิมะสีลาเวนเดอร์ และรายละเอียดสีม่วงเข้มพร้อมกับใช้โลโก้ปีศาจแดงแทนตราสัญลักษณ์สโมสร ส่วนคอเสื้อเป็นแบบวีทับซ้อนเพิ่มความสวยงาม แรงบันดาลใจในการออกแบบกราฟิกเกล็ดหิมะมาจากชุดแข่งทีมเยือนของสโมสรเมื่อปี 1992 ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในชุดแข่งที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรมากที่สุดสำหรับชุดแข่งที่เป็นเวอร์ชั่นที่นักเตะผีแดงต้องสวมใส่ใช้วัสดุขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มการระบายอากาศและทำให้ผู้เล่นรู้สึกเย็นสบาย ขณะที่ชุดแข่งเกรดแฟนบอลจะใช้วัสดุที่ดูดซับเหงื่อและระบายความชื้นได้ดีทำให้รู้สึกแห้งสบายตลอดเวลา เชอร์ลิงแฮมสับทัศนคติแบบแรชไม่ควรได้ดีไปบาซ่าเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมอดีตกองหน้าระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาโจมตีมาคัส แรชฟอร์ดอย่างรุนแรง โดยชี้ว่าแข้งวัย 27 ปีรายนี้ไม่สมควรได้รับโอกาสย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาหลังมีปัญหากับสโมสรบ้านเกิดของตัวเอง ตามรายงานบาร์เซโลนาเป็นตัวเต็งที่คว้าตัวแรชฟอร์ดไปร่วมทีมแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้ หลังจากได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะแล้วแรชฟอร์ดถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ของแมนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นและต้องไปซ้อมแยกกับนักเตะอีก 4 รายอย่างอเลโดกานาโช เจดอนซานโช อันโตนีและไทเลวมาเลเซีย เชอริงแฮมผู้เคยสวมเบอร์ 10 ให้ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์ภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกล่าวว่าเขารู้สึกเจ็บปวดกับพฤติกรรมของแรดฟอร์ดและไม่คิดว่าเขาสมควรได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาถ้าคุณประเมินว่าแรดฟอร์ดอยู่ตรงไหนในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ความฝันของนักเตะเยาวชนคือการได้เล่นให้กับสโมสรระดับท็อปอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเมื่อคุณได้อยู่ที่นั่นแล้ว คุณต้องรู้คุณค่า คุณจะไม่ทิ้งโอกาสนั้นแล้วพูดว่าอยากย้ายทีมเชอริงแฮมกล่าว จากมุมมองของผมการย้ายจากแมนเต็ดไปบาร์เซโลนามันคือการเลื่อนขั้นที่เขาไม่ได้สมควรได้รับเลย ผมรู้สึกว่าทั้งหมดนี้มันน่าเศร้าใจมากเมื่อเทียบกับยุคที่ผมยังเล่น และพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะได้เล่นให้สโมสรใหญ่ขนาดนี้ ในการให้สัมภาษณ์กับสกายเบตเชอริงแฮมยังกล่าวเพิ่มเติมว่า การได้ยินนักเตะพูดแบบที่เขาพูดว่าอยากย้ายออกจากทีมผมไม่ชอบเลย ตอนที่เปียร์เอมิลิกโอบามยองทำแบบนั้นกับอาร์เซนอลผมก็รู้สึกเจ็บปวด และผมหวังว่าแรดฟอร์ดจะไม่ได้ย้ายทีมอย่างที่เขากำลังไขว่คว้าอยู่ตอนนี้ ลิเวอร์พูลสนคว้าแรดฟอร์ดจริงหรือวิเคราะห์ดีลสุดมโนที่ไม่มีวันเป็นจริง มาคัสแรดฟอร์ดถูกโยงกับลิเวอร์พูลท่ามกลางข่าวลือย้ายทีมซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยความเป็นอริคู่อาฆาตและบทสัมภาษณ์เก่าที่เจ้าตัวยอมรับว่าไม่ชอบหงแดงทำให้ดีลนี้แทบเป็นไปไม่ได้แม้แต่น้อยเดลิเมลสื่ออังกฤษลาเลงข่าวสุดเซอร์ไพรส์ว่าลิเวอร์พูลใส่ชื่อมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าแมนเต็ดอยู่ในลิสต์ที่สโมสรให้ความสนใจ หลังแชมเปี้ยนลีกเดินหมากทาบคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักแต่นิวคาสเซิลไม่แยแสที่จะเจรจาด้วยหงแดงก็ตกเป็นข่าวมีตัวเลือกสำรองอยู่ในโผอีก 6 ราย ที่แน่ๆทีมของอาร์เนอร์สล็อตพร้อมทำสงครามประสาทกับสาลิกาดงด้วยการติดต่อขอซื้ออูโกเอกิติเก้ดาวยิงทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเช่นกัน หลังจากสโมสรในบุนเดสลีกาบอกปัดข้อเสนอในคราวแรก 70 ล้านปอนด์จากเดอะแม็กพายด้วยประเมินว่าพ่อค้าแข้งเฟรนช์แมนสมควรมีค่าตัวระดับ 85 ล้านปอนด์ นอกจากเอกิติเก้แล้วทีมจากเมอร์ซีไซด์ถูกระบุว่าเล็งไปที่โอลิวัตกินจากแอสตันวิลล่า โยอันวิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ด วิกเตอร์โอซิเมนจากนาโปลี โรดิโกจากเรอัลมาดริดรวมถึงแรดฟอร์ดด้วย ซึ่งถือเป็นชื่อที่น่าฉงนที่สุด เป็นที่รู้กันดีว่าแรดฟอร์ดต้องย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับสตาร์ปีศาจแดงอีก 4 ราย ที่ไม่อยู่ในแผนของรูเบนอโมริม แต่ที่น่าคิดก็คือเด็กปั้นของโรงละครแห่งความฝัน มีโอกาสเซ็นสัญญากับสังเวียนแข้งแอนฟิลด์จริงหรือ เพื่อวิเคราะห์กันว่าเดลิเมลที่พักหลังปล่อยข่าวไม่น่าเชื่อถือหลายหนจะหวังสร้างกระแสหรือเปล่า เราคงต้องมองกันถึงความเป็นไปได้ในหลายๆแง่มุมดังนี้ บาซ่ายังเงื้อง่าราคาแพง ในเมื่อแรดฟอร์ดยังไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาอย่างที่เขาปรารถนา มันจึงมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นที่เขาจะลงเอยกับทีมไหนก็ได้ก่อนปิดตลาด เท่าที่ผ่านมาทีมจากกาตาลันแสดงความสนใจกองหน้าทีมชาติอังกฤษจริง เนื่องจากพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับปีกรายใหม่ และเล็งไปที่นิโก้วิลเลียมเป็นตัวเลือกแรก แถมเดิมทีรายงานข่าวระบุว่าดาวเตะทีมแอตเลติกบิลเบาจอได้ย้ายมาเป็น teammate ของลามินยามาลเพื่อนสนิทในทีมชาติสเปนด้วย แต่สุดท้ายสถานการณ์พลิกผันเป็นว่าวิลเลียมผู้น้องต่อสัญญายาว 10 ปีกับต้นสังกัดเพื่อค้าแข่งกับอินยากี้พี่ชายต่อไป หลังพลาดหวังได้วิลเลียมบาซ่ายังเหลือหลุยส์ดิอาร์ตดาวเด่นทีมลิเวอร์พูลอยู่ในลิสต์เช่นเดียวกับแรดฟอร์ด หากแต่ปีกทีมชาติโคลอมเบียได้รับความสนใจจากบาเยิร์นเช่นกัน หลังจากพวกเขาต้องเสียจามาโมเซียล่าที่ล้มเจ็บต้องพักยาวหลายเดือน อย่างไรก็ดีลิเวอร์พูลไม่มีแผนขายดิอาร์ตหากไม่ได้ค่าตัวระดับ 100 ล้านยูโร จึงเชื่อว่าเสือใต้ไม่พร้อมควักจ่ายสูงขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแชมป์ลีกเมืองผู้ดีอยู่ในสถานะที่ไม่จำเป็นต้องขายนักเตะกิน ถึงกระนั้นตราบที่ตลาดยังไม่ปิดลิเวอร์พูลก็หนีไม่พ้นต้องพยายามรั้งตัวดาวเตะลาตินต่อไป เช่นเดียวกับแรดฟอร์ดที่ต้องถูกสื่อลือกับอีกหลายสโมสร จนกว่าเขาจะหาต้นสกัดใหม่ได้ อริสีแดง ด้วยความเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมานานหลายปีดีดักลิเวอร์พูลกับแมนเต็ดจึงแทบไม่เซ็นสัญญาซื้อขายนักเตะกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากศักดิ์ศรีสำคัญไม่แพ้สิ่งอื่นใด ย้อนกลับไปในปี 1964 ฟิลซิดนาวอดีตกองหน้าผู้ล่วงลับคือนักเตะคนสุดท้ายที่ย้ายทีมระหว่าง 2 สโมสรคู่แค้นโดยตรง แม้จะเกิดในเมืองแมนเชสเตอร์และเป็นแฟนบอลเรดอาร์มี่แต่ซิดนาวยินดีอำลาโรงละครแห่งความฝัน หลังได้รับแจ้งจากกุนซือแมตต์บัสบี้ว่าหงแดงยื่นข้อเสนอมาหาเขา และด้วยเหตุที่กองหน้าแมนเต็ดปลื้มฝีมือของบิลแชงลี่อยู่ก่อนแล้วและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกุนซือสกอตเขาจึงมองข้ามความขัดแย้งของสองสโมสรแน่นอนว่าหลังจากนั้นมีนักเตะลิเวอร์พูลย้ายมาค้าแข้งกับแมนเต็ดเช่นกันแต่ไม่ได้เป็นการย้ายทีมโดยตรงและทำให้ไมเคิลโอเว่นอดีตฮีโร่ของสาวกเดอะคอปถูกแฟนบอลเรดแมชชีนแสดงความชิงชังด้วยการระบุว่าเขาเป็นตำนานของทีมสโต๊กซิตี้แทนแม้เดลี่เมลจะอ้างว่าลิเวอร์พูลใส่ชื่อแรดฟอร์ดในโผกองหน้าตัวเป้าหมายแต่เดลี่สตาร์สื่อเมืองผู้ดีอีกสำนักแย้งว่าทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไม่มีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมผีแดงแม้แต่น้อย ยืมตัวอีกยกเดลี่มิเรอร์ระบุว่าเอเย่นของแรดฟอร์ดเตรียมเข้าพูดคุยกับแมนเต็ดในเร็วๆนี้เพื่อเคลียร์สถานการณ์ให้ชัดเจนหลังหัวหอกวัย 27 ปีกลับมาซ้อมโดยลำพังแล้วแต่ไม่มีวี่แววจะได้สโมสรใหม่ตามรายงานข่าวผีแดงตั้งราคาขายแรดฟอร์ดเอาไว้ 40 ล้านปอนด์แต่ยังหาทีมที่พร้อมจ่ายเงินระดับนี้ได้ลำบากไม่ต่างไปจากการพยายามลอยแพอันโตนีไทเลลมาเลเซียอเลฮันโดกานาโชและอันโตนีซึ่งไม่มีความคืบหน้าเช่นกันทันทีที่แอสตันวิลล่าปฏิเสธซื้อขาดแรดฟอร์ดหลังยืมเขาไปใช้งานก็แทบไม่มีทีมไหนแสดงความสนใจเซ็นสัญญากับเขาอย่างจริงๆจังๆอีกเลย มองไปมองมาบางทีปีศาจแดงอาจไม่มีทางเลือกเหลืออยู่ก็เป็นได้นอกจากการปล่อยแรดฟอร์ดซึ่งมีค่าแรงสูงออกไปแบบยืมตัวอีกรอบเช่นเดียวกับซานโชและอันโตนี ไม่ไปซาอุ มุนโดเดโปเตโบสื่อเมืองกระทิงเผยว่าแรดฟอร์ดได้รับการทาบทามจากหลายทีมในซาอุดิอาระเบียแต่เขาเป็นสตาร์ดังอีกรายที่ไม่ต้องการลดระดับย้ายไปเล่นในเอเชียเนื่องจากต้องการติดทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 ว่ากันว่ามีสโมสรในโปรลีกที่ยินดีจ่ายค่าแรงให้แรดฟอร์ดปีละ 35 ล้านปอนด์ด้วยแต่สตาร์ผีแดงไม่สนเนื่องจากเขาได้รับจากแมนเต็ดมากมายมหาศาลชนิดที่ใช้ชาติหน้าก็ไม่หมดอยู่แล้ว และที่สำคัญแรดฟอร์ดยังตั้งตารอให้บาร์ซ่าเข้ามาเคาะประตูบ้านเพราะตราบที่แชมป์ลาลิก้ายังไม่ได้เซ็นสัญญากับปีกคนไหนเขาก็ยังมีสิทธิ์สมหวังแม้มันอาจเป็นฝันลมๆแล้งๆก็ตาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ